ISUZU ตัว All New เป็นรุ่น VCROSS สี่ ประตูเกียร์ออโต้นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นปีกนกการทรงตัวการเข้าโค้งซ้ายโค้งขวานะ รถรุ่นนี้ผมบอกเลยนะ ไม่มีร่อนเลย ปีใหม่แล้วนะครับ เราลดให้ลูกค้าไปเลยนะฮะ เหลือ สวัสดีปีใหม่ครับ วันนี้เราอยู่กันที่ตลาดรถยนต์มือสองนะฮะ TK GOOD CAR นะครับ ผมจี๊ดนะฮะ เจอกันเช่นเคยกับในช่วงเซลล์ช่วยขายรถนะครับ วันนี้ปีใหม่เรามีรถมานำเสนอกับลูกค้าหนึ่งคันนะฮะ เป็นรถใหม่ๆเลยนะครับเป็นสายลุยนิดนึงนะฮะนั่นก็คือเป็นรถกระบะเจ้า ISUZU All New ตัว VCROSS นั่นเองฮะ รุ่นนี้เป็นสี่ประตูออโต้ตัวขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันฮะรุ่นนี้เขาออกแบบมาแบบไหนนะฮะซึ่งเป็นตัวใหม่ของเจ้า ISUZU เลยนะครับเดี๋ยวเรามาชมกันเลยครับ มาเดี๋ยวเรามาชมกันเลยวันนี้ปีใหม่นะเราก็มีรถใหม่ๆมานำเสนอกับลูกค้านะฮะนั่นก็คือเจ้า ISUZU ตัว All New เป็นรุ่น VCROSS สี่ ประตูเกียร์ออโต้นะฮะ บอกก่อนว่ารุ่นนี้เป็นเครื่องขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับเครื่อง สามพัน ซีซีนะครับตัวท็อปเลยตัวนี้ตัว M เลยนะฮะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าเจ้าคันนี้ รูปร่างภายนอกภายในเขาออกแบบมาแบบไหนนะครับอันดับแรกเลยตัวนี้เป็นสีขาวเลยนะสีขาวมุกนะฮะนี้สีขาวสวยเลยทั้งคันเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูหน้ากระจังกันเลยนะตัวนี้หน้ากระจังตัวนี้ก็ให้มาด้วยด้านบนนี้จะเป็นสีดำส่วนด้านล่างนี้จะเป็นสีเทานะฮะคล้ายๆเขี้ยวเลยนะตัวนี้นะส่วนเจ้าโลโก้ ISUZU เหมือนเดิมก็จะเป็นแบบโครเมียมสวยงามเลยนะครับด้านล่างตัวนี้ก็จะเป็นแบบดำเงานะระบายความร้อนแล้วก็รับลมได้ดีมากเลยนะครับส่วนไฟหน้าที่ให้มาตัวนี้ก็เป็นแบบแบบโปรเจคเตอร์เลยนะอันนี้โปรเจคเตอร์เลยแล้วก็มีไฟ Daytime Running Light ให้เรียบร้อยเลยนะครับส่วนไฟเลี้ยวด้านล่างตัวนี้เขาออกแบบมาสวยงามมากนะรุ่นนี้ ไฟเลี้ยวก็จะเป็นตัวนี้เลยนะครับด้านล่างนะฮะปกติก็จะอยู่ด้านบนนี่มาอยู่ด้านล่างพร้อม ไฟตัดหมอกให้เรียบร้อยเลยนะครับเป็นกลมๆนะตัวนี้นะเป็นหลอด แอล อี ดี แล้วนะฮะ พร้อม Marking Sensor สี่ จุดเลยนะครับส่วนด้านล่างตัวนี้ก็ออกแบบมาเป็นสีเทา ตัดกับตัวสีขาวนิดนึงนะผมบอกว่านะรุ่นนี้น่าใช้มากเลยนะครับครับเดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันเลยนะเจ้า Isuzu All New ตัวนี้เป็นโฉม V-Cross นะขับเคลื่อนสี่ล้อนะฮะเขาออกแบบมาแบบไหนนะเดี๋ยวดูด้านบนก่อนเลยนะครับตัวนี้เป็นแหลกหลังคานะฮะซึ่งออกแบบมาเป็นสีเทา ตัดกับสีขาวนะครับพร้อมกันสาดติดให้ลูกค้าเรียบร้อยเลยพร้อมฟิล์มใหม่ๆเลยนะครับ แล้วก็กระจกมองข้างด้านนี้ก็เป็นสีเทานะฮะด้านล่างตัวนี้ก็จะเป็นสีดำพร้อมไฟเลี้ยวตัวนี้นะเป็นหลอด แอล อี ดี แล้วนะครับ ส่วนเรามาดูตัว คิ้ว ซุ้มล้อกันนิดนึงนะ เจ้าค่ายอีซูซุนี่ก็ออกแบบมาสวยงามมากเลยตัวนี้ก็จะเป็นสีเทานะฮะตัดกับล้อนิดนึงนะครับบันไดก็จะเป็นแบบ original จากโรงงานเลยนะตัวนี้ก็จะเป็นสีดำแล้วก็มีสีเทานะครับส่วนมือเปิดทั้งสี่บานของเจ้าอีซูซุคันนี้ ก็เป็นแบบสีเทานะฮะปกติแล้วผมเจอมาเป็นโครเมียมกันเยอะตัวนี้จะเป็นสีเทานะแจก็จะเป็นแบบ smart entry นะฮะเปิดนะสีเทาทั้งสี่บานเลยนะครับมาเดี๋ยวเรามาดูหน้ายางกันเลยนะฮะเจ้าคันนี้ ว่าหน้ายางเจ้าของเดิมเนี่ยบอกนิดนึงว่าเขาเปลี่ยนหน้ายางมาพร้อมล้อแม็กด้วยนะครับมาเดี๋ยวเรามาดูแม็กกันเลยนะฮะตัวนี้แม็กก็จะเป็นสีเทา คล้ายๆกับอ่าสีสีตัวเดียวกับตัวบังโคลนนี้เลยนะฮะสีเทาซึ่งเปลี่ยนมาแล้วก็หน้ายางตัวนี้ก็เป็นยางใหม่ๆปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะหน้ายางก็จะเป็น สองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด ก็คือเจ้าล้อแม็กตัวนี้เป็นขอบ สิบแปด นั่นเองนะครับระบบด้านหน้าก็จะเป็นดิสเบรกแบบสี่ล้อนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายเจ้า Isuzu All New ปี สองพันยี่สิบ นะครับตัวนี้นะฮะ บอกก่อนว่าด้านท้ายเนี่ย เฉพาะเรื่องด้านไฟท้ายเนี่ยเจ้า Isuzu เนี่ยเขาออกแบบมาสวยงามมากเลยนะครับ ก็จะมองเห็นเด่นชัดนิดนึงนะตามสไตล์เจ้า Isuzu นะครับ แล้วก็ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตัวกราบข้างของเจ้ากระบะอันนี้เองนะครับ ตัวนี้ก็จะมีโลโก้ Isuzu D-Max นะฮะส่วนมือเปิดตัวนี้ก็จะเป็นสีเทานะฮะ แล้วก็ตัวนี้ ก็จะเป็นโลโก้ตัว M ซึ่งเป็นตัวท็อปของเจ้ารุ่นนี้เลยนะครับ แล้วก็พร้อมมีกล้องมองหลังให้เรียบร้อยเลยนะฮะตัวนี้นะ เพื่อความปลอดภัยของลูกค้านะฮะส่วนกันชนด้านท้าย ก็จะออกแบบมาอย่างนี้เลย นะแล้วก็จะมี marking sensor ทั้งหมด สี่ จุดนะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่า ด้านท้ายคันนี้มีเรื่องอุบัติเหตุชนหนักมาไหมครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันเลยนะฮะเดี๋ยวให้ตากล้องซูมชัดนิดนึงนะครับฝั่งซ้ายนิดนึงนะตัวนี้นะ รอยแม็กอาร์ตเดิมนะครับผิวแห้งๆบางๆนะฮะ ไม่มีเรื่องอุบัติเหตุชนด้านท้ายมานะครับอันนี้ลูกค้าก็ จะได้สบายใจนะซื้อไปแล้วไม่ต้องกังวลนะฮะส่วน ตะเข็บฝา ท้ายก็ตรงแนวเลยสวยงามเดิมเลยนะครับไม่มีการซีลไม่มีการทำสีใหม่เลยนะครับเดิมหมดเลยนะฮะฝั่งด้านขวาด้านนี้ก็เหมือนกันฮะรอยแม็กอาร์ตทุกอย่างนี่เดิมหมดเลยนะแม้แต่น็อตยังไม่มีการแกะยังไม่มีการซีลไม่มีการพ่นซอกซับในทุกอย่างอยู่เดิมหมดเลยนะครับ พร้อมแม็ก liner สวยๆอย่างนี้นะจากค่ายอีซูซุเลยแล้วก็ตัวนี้จะเป็นไฟเบรกดวงที่สามนะครับแล้วก็กระจกด้านหลังก็จะมี ไล่ฝ้าเรียบร้อยเลยนะครับครับผมเดี๋ยวเรามาดูด้านฝั่งกระบะนิดนึงนะผมบอกก่อนตัวนี้ก็เป็นโลโก้นะฮะตัวนี้เป็น Isuzu All New ปี สองพันยี่สิบ เป็นรุ่น V-Cross เครื่อง สามพัน ซีซี นะฮะเกียร์ออโต้ขับเคลื่อนสี่ล้อนะฮะตัวนี้เป็น โฟร์ wheel drive นะครับนี่สัญลักษณ์เขาบอกเลยมาเดี๋ยวเรามาดูฝั่งด้านคนขับนิดนึงมามาดูกันเลยนะครับอืมสวยงาม อ่ะแกะให้ดูเลยสวยๆ อืมเหนียวมากเลยนะ แกะไม่ออกเลยเหนียวมากอ่าเนี่ยนะครับ อ่ะแกะให้ดูเลยนะฮะรอยแมงอาร์เนี่ยเรียงหน้ากระดานสวยงามนะครับไม่มีเรื่องอุบัติเหตุชนมานะด้านข้างนี้เนาะสวยงามผิวแห้งๆบางๆเดิมๆเลยนะครับ อ่ะ ก็พูดง่ายๆว่ารถคันนี้รับประกันนะบอดี้เนาะไม่มีเรื่องอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมานะครับ ครับผมเมื่อกี้เราดูด้านข้างด้านท้ายกันแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดู ขุมพลังเจ้า Isuzu All New รุ่น V-Cross ตัวนี้สี่ประตูออโต้ ขับเคลื่อนสี่ล้อกันนะฮะว่าขุมพลังเขาให้มาแบบไหนนะครับ รุ่นนี้กับลูกค้านะรุ่นนี้น่าใช้มากเลยนะฮะซึ่งเขาออกแบบมาดีมากเลยแล้วระบบช่วงล่างต่างๆเนี่ยทางค่าย Isuzu เนี่ยเขาดูแลลูกค้าดีมากเลยนะไม่ว่าจะเป็นปีกนกการทรงตัวการเข้าโค้งซ้ายโค้งขวานะรถรุ่นนี้ผมบอกเลยนะไม่มีร่อนเลยผมลองเทสมาแล้วขับดีมากเลยนะครับ ก็ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่อง สามพัน ซีซี นะฮะแล้วก็แรงม้าที่ให้มาตัวนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบแรงม้าสบายๆนะลูกค้าเดินทางต่างจังหวัดนะผมว่านะขึ้นเขาลงห้วยนะลุยในทางทุรกันดารนะผมว่า ขับเคลื่อนดีมากเลยคันนี้มาเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะเจ้า รถคันนี้ว่ามีเรื่องอุบัติเหตุ ชนมาด้านหน้าหรือว่าฝากระโปรงแกะทำสีมาไหมครับอันดับแรกเลยผม แนะนำนิดนึงเป็นตัวหัวน็อตฝากระโปรงด้านหน้านะทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับไม่มีการแกะนะฮะสังเกตง่ายๆนะครับสีเดิมๆไม่มีบิ่นไม่มีเลยนะเดิมๆนะฮะแล้วก็ซอกซับในเดิมๆนะฮะบังโคลนด้านขวาเนี่ยหัวน็อตเดิมๆเลยนะครับผิวบางๆแห้งๆเดิมๆนะครับ น็อตเดิมฮะผิวบางแห้งนะสวยงามเลยนะครับ ฝาหน้าก็รูกลมคมชัดนิดนึงนะสวยงามคานหน้าก็ สวยงามเลยสีเดิมนะ ตัวนี้ก็จะมี คิว ซี จากศูนย์ Isuzu นะเขา marking ไว้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับไม่มีการแกะไม่มีการเปลี่ยนเดิมหมดเลยนะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูหัวน็อตฝั่งฝากระโปรงด้านขวานิดหนึ่งนะหัวน็อตเดิมนะฮะทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับเห็นไหมฮะสวยงามไม่มีการแกะเลยเนาะเนี่ย รูคมคมชัดเลยซอกซับในเดิมบังโคลนด้านขวา อันนี้เดิมหมดเลยนะครับผมเดิมหมดเลยนะเนี่ยนะเดิมหมดเลยบางๆผิวบางเพจเดิมนะครับแบตเตอรี่ใหม่ๆให้ลูกค้าเลยตัวนี้ก็จะเป็นระบบเบรกก็จะเป็น เอ บี เอส สี่ล้อเลยนะครับเครื่อง สามพัน ซีซี ขับสี่ล้ออ่ะดูตะเข็บฝากระโปรงนิดนึงไหนๆเปิดแล้วให้ลูกค้าดูชัดๆเลยนะ เดิมนะตรงแนวเลยนะครับสวยงามไม่มีการแกะไม่มีการซีลใหม่ผิวแห้งๆบางๆเดิมๆรูกลมคมชัดเลยนะสวยงามกันความร้อนเดิมๆเลยนะครับ ครับผมเดี๋ยวเรามาดูออปชั่นภายในเจ้า Isuzu All New คันนี้นะครับว่าเขาออกแบบมาแบบไหนนะครับ ภายนอกดูแล้วนะ เดี๋ยวเราดูภายในห้องโดยสารกันนิดนึงนะว่ามีความสวยงามแล้วก็ออกแบบมามีอะไรเพิ่มเติมโดดเด่นบ้างนะครับ อันดับแรกเลยผมขึ้นมานั่งแล้วนะฮะ ขออนุญาตปิดประตูนิดนึงเหมือนเดิมฮะตัวนี้ก็จะเป็น push start รถรุ่นใหม่ๆตัวนี้จะเป็น push start หมดเลย นะครับอ่าสตาร์ทมาแล้วนะครับ ลำดับแรกเลยเรามาดูพวงมาลัยกันก็จะเป็นทรงออกสวยสวยงามสปอร์ตนะ นะครับแล้วก็จะมีสีเทาตัดนิดนึงนะฮะ คอนโซล หน้าด้านบนก็จะเป็นสีน้ำตาลสีเดียวกับตัวเบาะเลยนะผมว่าเขาออกแบบสวยงามมากเลยมีเย็บ ลวดลายต่างๆนี่ดูแล้ว อืมดูแล้วให้ความเข้มแข็งเข้มแข็งอยู่นะผมว่าสวยงามเลยนะฮะ แล้วก็พวงมาลัยตัวนี้ก็แบบ multifunction เนาะ นะครับฝั่งซ้ายก็จะมีเอ่อ โหมดนะปรับเปลี่ยนช่องนะ รับสายวางสายได้นะครับตัวนี้ก็รองรับถึง Apple CarPlay เลยนะครับส่วนด้านขวาตัวนี้ก็จะมี Cruise Control นะครับ นะครับแล้วก็โหมดต่างๆเนาะอันนี้เดี๋ยวก็ลูกค้าอาจจะต้องไปศึกษาคู่มือกันใช้เพิ่มเติมนิดหนึ่งนะครับส่วนจอด้านนี้ก็เหมือนกันนะฮะจอนี้ก็จะกว้างประมาณสักสิบนิ้วได้นะผมว่านะแล้วก็ ระบบก็จะมีตัวปรับแต่งต่างๆเปลี่ยนภาษาตกลงมีอ่ามี Navigator ให้เรียบร้อยเลยนะครับพร้อมกล้องมองหลังให้ลูกค้านะฮะอ่าเวลา เพื่อความปลอดภัยนะครับ ระบบแอร์ก็จะเป็นแบบแอร์แบบอ่าออโต้นะมีโหมดปรับนะครับอุณหภูมิฝั่งซ้ายฝั่งขวานะ ครับตัวนี้ก็จะเป็นเกียร์ โฟร์ wheel นะตัวนี้ก็จะเป็นเกียร์ระบบหก speed พร้อม เล่นเกียร์ตัว Tiptronic ได้นะครับ ส่วนเกียร์ โฟร์ ตัวนี้ก็จะมี โฟร์ High โฟร์ Low นะเพื่อความสะดวกสบายกับลูกค้านะครับในการ เข้าเกียร์ เนาะอันนี้นะครับสะดวกสบายเลยก็จะมีที่วางแก้วให้สองใบเลยด้านนี้ด้านข้างเนาะระบบเบรกก็ทั่วไปเนาะอย่างนี้นะฮะ เก๊กลางก็โอเคใส่สัมภาระได้เบาะก็เป็นสีน้ำตาลนะพร้อมระบูระบายความร้อนให้เรียบร้อยเลยนะครับ ส่วนคนขับฝั่งคนขับตัวนี้เบาะก็จะเป็นแบบไฟฟ้านะปรับแบบแปดทิศทางได้เลยนะฮะส่วนคนนั่งฝั่งนี้ก็จะเป็นแบบ แมนนวลธรรมดานะปรับธรรมดา กระจกข้างจะเป็นออโต้กระจกก็พับไฟฟ้าปรับไฟฟ้านะครับ อ่าแล้วก็ตัวนี้ก็จะมีที่บังแดดก็จะเป็นสีดำ พร้อมกระจกมีไฟให้ด้วยนะครับฝั่งคนขับฝั่งคนนั่งก็เหมือนกันเนาะ มีไฟเหมือนกันนะฮะอ่าฝั่งคนนั่งตัวนี้ก็ที่ใส่แว่นนะกันแดดแว่นสายตาเรียบร้อยพร้อมไฟแบบแสงจันทร์สองดวง นะครับ แอร์แบ็กที่ให้มาผมนับได้ประมาณหกใบนะครับก็มีหนึ่ง สอง ฝั่งตรงนี้สาม สี่แล้วก็ฝั่งเบาะคนขับกับเบาะคนนั่งนะทั้งหมดก็หกใบนะครับ เจ้า ISUZU DMAX All New ปี สองพันยี่สิบ เครื่อง สามพัน ซีซี ตัวนี้เป็นเครื่องขับเคลื่อน สี่ ล้อนะฮะ เกียร์ออโต้ สี่ ประตูนะครับ รถสวยรถบ้าน รถเดิม รับประกันเลขไมล์แท้ ไม่มีการตัดต่อจมน้ำนะฮะ เลขไมล์ปัจจุบันอยู่ที่ สองหมื่นสี่พัน กว่าโลเท่านั้นเองนะครับ ปี สองพันยี่สิบ นะ ราคาพิเศษพิเศษให้ลูกค้าเลยนะครับ จากปกติผมขาย เก้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ปีใหม่แล้วนะครับ เราลดให้ลูกค้าไปเลยนะฮะ เหลือ เก้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ลูกค้าที่ดูรีวิวนี้อยู่สนใจอยากได้เป็นเจ้าของ อยากจัดไฟแนนซ์ติดต่อทางทีมงาน TK GOOD CAR ได้นะฮะ ส่งเอกสารให้เราดูก่อนนะครับ เรื่องผ่านเรียบร้อยแล้ว เราจะนำรถคันนี้ไปบริการส่งถึงหน้าบ้านท่านเลยนะครับ อย่าลืมนะฮะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อท่านที่จะไม่ได้พลาดโอกาสชมคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับวันนี้ผมจี๊ดต้องขอลาคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีปีใหม่ทุกๆท่านนะฮะ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะครับ นะ แล้วก็คิดสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนานะครับ คิดเงินขอให้ได้เงิน คิดทองขอให้ได้ทองนะฮะ อย่าลืมนะฮะ กดไลค์ กดแชร์ทางทีมงาน TK GOOD CAR ด้วยนะครับ ขอลาคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ